ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน ยายศิลป์สิพามาเก็บผักไปลวกมื้อนี้ กับป่นปูเนาะ เก็บเอาใบผักหอมไปเป็นหอมมันเนาะ เก็บผักไปลวกมื้อนี้ แมงก็กินดี ทั้งข่าทั้งลอดก็หลาย ติดด่างก็หลาย มื้อนี้มีเมนูต้มข่ามื้อนี้ ต้มข่าลวกผักกาดเนาะ มา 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 ไปเก็บใบ ไปเก็บดอกผักกาดไปลวก ตามภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ป่นปูมื้อนี้ นี่ป่นปู ป่นปู ยายศิลป์ก็ได้ผักแล้ว ได้ดอกผักกาด ได้ข่า ได้ผักชี พุ้น งามบ่ ผักชีสิงามงาม ผักกาดก็งาม ใบหั้นซอยซ่างมันเถาะ เอาไปลวกเนาะ ต้มข่ามื้อนี้ ข่าแดงใหญ่เนาะพี่น้อง ผักชี ผักชีงามๆ ไปใส่อ๋อปู มา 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 มากินข้าวแลงนำยายศิลป์เด้อ มื้อแลงเด้อ ป่นปู กับลวกดอกผักกาด กับต้มหน่อข่า สองแปลงนี่มันก็ปลูกเนาะ ก็ปลูกใหม่ กินสดๆ จากสวนเฮานี่แหละ จะได้แซ่บๆ หอมซี่กิน ปลูกอันละน้อยละน้อย ปลูกไว้หม่องละนิด กำลังงาม แล้วก็ปลูกบักเขือเคีย อีตู่ เดี๋ยวผักอีตู่ไปใส่ออปลูกก่อน นี่ป่นมื้ออื่น มื้ออื่นอ๋อ ผักบ้านเฮา ผักอยู่สวน เกษตรอ้อยเนาะแอะแงะ มะเขือเทศ ยายศิลป์ปลูกใหม่ นี่บักแตงกวา แตงตะย่าน นี่บักพริกใหญ่ บักพริกตำแจ่ว บักพริกตำแจ่วกับใส่กับนึ่งปลาซุมนี่ หมากใหญ่ หมากใหญ่นี่ เอาไปตำแจ่ว มีหลายพันธุ์เนาะพี่น้อง เคียๆ ยายศิลป์ ย้านแต่หมูนั่นแหล้ว อ้อ มายอง ย้านหมูมายอง จำเป็นแล้วเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยายศิลป์สิพามาชมใหม่ มื้อรุ่น นี่เอาไว้ส่ำนี้ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ